การจัดการในวันนี้นะคะก็ต้องการที่จะ ประชาสัมพันธ์ให้กับทุกท่านทราบรู้จัก QVIRA นะคะซึ่งเป็นแบรนด์น้องใหม่ของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากชาวอีสานด้วยค่ะที่ช่วยกันคิดค้นและพัฒนานวัตกรรมนะคะที่ใส่เข้าไปในเส้นใยของผ้าเพื่อที่จะช่วยป้องกันนะคะไวรัสและแบคทีเรียหรือเชื้อราที่จะมาจาก สิ่งต่างๆรอบตัวเราที่ต้องเรียนว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นผ้าทั้งหมดนะคะก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ของเราสามารถทำได้ทั้งหมดเลยค่ะเริ่มตั้งแต่หน้ากากนะคะที่จะปกป้องพวกเราจากโอไมครอนนะคะหรือว่าจาก ไวรัสหรือเชื้อโรคต่างๆนะคะด้วยกลไกต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการนำเอาซิงค์นาโนเทคโนโลยีค่ะเข้ามา blend ในเส้นใยของผ้าแล้วก็เอามาตัดเย็บเป็นถุงมือเป็นหน้ากากเป็นผ้าเช็ดมือเป็นเสื้อผ้านะคะแล้วก็เป็น สิ่งที่จะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้หมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นผ้าปูที่นอนปลอกหมอนนะคะแล้วก็เป็นผ้าเช็ดตัวค่ะเราคิดพัฒนาสินค้าตัวนี้ขึ้นมาจากแนวคิดตอนแรกค่ะที่เราทำพรมมาก่อนนะคะสามสิบกว่าปีแล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะมีความเชื่อว่าพรมเนี่ยจะเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคเราก็เลยทำพรมที่จัดการกับเชื้อโรคได้นะคะจากนั้นพอมี ตัวไวรัสเข้ามาลุกรานเรานะคะตัวโควิดเข้ามาแรกๆเนี่ยเราก็เลยนำมาพัฒนาและวิจัยต่อค่ะเพื่อนำมาเป็นผ้าเพราะผ้าสามารถที่จะนำมาใช้กับพวกเราได้มากกว่าตัวพรมนะคะเราใส่ซิงค์นาโนเข้าไปในตั้งแต่ระดับของเส้นใยนะคะต้องเรียนว่าไม่ใช่การเคลือบใส่ตั้งแต่ตอนเป็นเส้นใยก่อนที่จะ ฉีดออกมาเป็นเส้นแล้วมาทอเป็นผ้านะคะตัวซิงค์ที่เราเลือกซิงค์เพราะว่าซิงค์เนี่ย เป็น สารที่สามารถที่จะยับยั้งเชื้อไวรัสและแบคทีเรียได้ที่ยังไม่เป็นอันตรายกับร่างกายมนุษย์ด้วยนะคะเพราะจะมีสารตัวอื่นที่วันนี้ในตลาดใช้กันอยู่และมีงานวิจัยว่าไม่แนะนำให้ คนท้องหรือเด็กใช้แต่ซิงค์เนี่ยจะไม่ไม่มีงานวิจัยพวกนั้นเลย แล้วก็ยังแนะนำให้กินเข้าไปเป็นวิตามินได้ด้วยค่ะ ก็เลยเราก็เลยเลือกใช้ซิงค์นาโนซึ่งเป็นอนุภาคที่ขนาดเล็กที่สามารถจะมีพื้นที่ที่จัดการกับไวรัสได้มากกว่าโมเลกุลที่ใหญ่ค่ะ ผ้าของเราเนี่ยค่ะได้ผ่านการทดสอบการซัก หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งนะคะ โดยปกติเนี่ยในสถาบันสิ่งทอจะกำหนดมาตรฐานของผ้าเอาไว้ที่ หนึ่งร้อย ครั้ง แต่ตอนที่เราไป test หนึ่งร้อย ครั้ง ปรากฏว่าผ้าของเรามีคุณสมบัติเหลืออยู่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เราก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ จริงๆ ผ้าของเราถ้าซักต่อไปอีกจะได้ไหม เราก็เลยขอให้สถาบันเนี่ยช่วย test ทดสอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้ง แล้วก็พบว่าคุณสมบัติก็ยังเหลืออยู่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าห้า หมายความว่าหายไปจุดศูนย์ห้าในการซัก หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้ง หรือจะบอกได้เลยค่ะว่าคุณสมบัติเนี่ยสามารถจะอยู่กับผ้าของเราได้จนผ้าเราเนี่ยพังไปเลยนะคะ หรือใช้งานไม่ได้ ก่อนที่เราจะนำผลิตภัณฑ์เข้าสู่ตลาดอะค่ะ เรามีส่งทดสอบหลายสถาบันมากเลยค่ะ โดยเฉพาะในสถาบันที่เกี่ยวข้องกับไวรัส เราส่งถึง สาม สถาบันนะคะ มี เอ็ม เอส แอล ที่อังกฤษนะคะ มี Nelson Lab ที่อเมริกา แล้วก็ เอส จี เอส ค่ะ ซึ่งเราได้ผ่านมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งแปดหนึ่งแปดสี่ นะคะ อันนี้เป็นมาตรฐานที่เฉพาะทางสำหรับไวรัสและแบคทีเรียค่ะ วันนี้ติดต่อเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คิว ไว รา ดอท คอม นะคะ ในนั้นจะมีรายละเอียด แล้วก็ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอะค่ะ เราขออนุญาตที่จะโทรไปพูดคุยนะคะ เพราะรายละเอียดเนี่ยมีรายละเอียดค่อนข้างมาก ในเว็บไซต์เราก็พยายามใส่รายละเอียดทั้งหมดเอาไว้ รวมทั้ง Certificate ด้วยนะคะ สามารถดู Certificate หรือใบรับรองการทดสอบต่างๆได้ทั้งไวรัสแบคทีเรียเชื้อรา แล้วก็ผลของการซักต่างๆ อยู่ในเว็บไซต์ทั้งหมดค่ะ และติดต่อพวกเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คิว ไว รา ดอท คอม ค่ะ ราคาวันนี้นะคะ ในสินค้าทั้งหมดที่เราทำเนี่ยค่ะ เนื่องจากว่าเป็นสินค้าที่เป็น upcycling ด้วยนะคะ เราเราห่วงใยสิ่งแวดล้อมและโลกเนี่ย เราใช้ขวดพลาสติก ขยะจากขวดพลาสติกกลับเข้ามานะคะ ทำเป็นเส้นใย แล้วก็เอามาทอเป็นผ้าแล้วใส่นวัตกรรมเข้าไปด้วย ถามว่าต้นทุนแพงขึ้นไหมแพงขึ้นโดยกระบวนการของ upcycling และกระบวนการของการใส่เทคโนโลยีเข้าไป แต่ราคาค่ะ เราพยายามจะทำให้ราคาเนี่ยใกล้เคียงและไม่ต่างมากกับราคาในตลาด เพราะเราอยากให้ทุกคนมีโอกาสได้ใช้ในตอนนี้ค่ะ เนื่องจากสินค้าเรามีหลายตัวมากเลยต้นถ้าเป็นหน้ากากเนี่ยค่ะ
เริ่มค่ะ
ถ้าเป็นขายปลีกนะคะ ก็จะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ถ้าเทียบกันกับจำนวนครั้งที่ซักนะคะ เทียบกับหน้ากากที่โยนทิ้งไปในแต่ละครั้ง ซึ่งอันนั้นเป็นขยะด้วยนะคะ ไม่นับเรื่องการจัดการขยะเนี่ย ของเราจะถูกกว่านะคะ